พี่นีพี่นีรอตรงนู้นนะ
ดูหน้าดูหน้า
ออกจากบ้านมาพร้อมกันนะเนี่ย ว่าพี่วินมาด้วยนะพี่วินเท้าตรงไหน
โทรศัพท์ก็ติดต่อด้วย เออเขาแท็กโหเขาแท็กร้านเราให้ด้วย พี่ปุ้ยเขาส่งงานให้เราแล้ว แต่เรายังไม่ได้จ่ายตังค์เขา
ไปกับอมแล้วบอกไปอ้วนเลย ไปกับอมแล้ว
ไม่ถามแล้วนะคือตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้นะ ตอนที่ออกมาอุ้ย ตัวเองตัวเองยังไม่ถึงเขาเขารอตัวเองอยู่ตรงทางด่วนหรือว่าโทรไปทีนี้แน่ใจนะ
บอกว่านี่หลงไง ถ้าไม่หลงก็ไม่ใช่
ของบางจับทำไม่สวยทำ
อะไรนะ จะกลับแล้วเหรอเพิ่งทำทำงานตอนไหน อ้าว อ้าวเราทำไงแล้วใครอยู่อ่ะ
จะเป็นห่วงรถแต่เด็ก ไม่เคยจอดรถตรงนี้นะ พี่พี่
ดีนะยังหาที่จอดรถกันได้จอดที่ไหน
ใจเย็นพี่ล้มล้ม
อ๋อแล้วก็เดินกันมา
อยู่ตรงไหนลูกอยู่ตรงไหน มาถึงก่อนเลย
นี่นี่หน่อยวนหาพอวนหารถออกพอดีถึงได้จอดอ่ะ
ยี่สิบ
ตรงไหนมันไม่รู้ตรงไหนมันก็ไม่รู้โอ้ มันจำได้มัน
บางอันนี้บาง
ถ้ารถไม่ออกนะก็ไม่ได้จอด รถออกออกพอดี
จะเสียชื่อร้านเราไหม
ไม่เมื่อตอนสี่ทุ่มเขาทำอะไรกัน สี่ทุ่มอ่ะ เออ อีกรอบหนึ่งเหรอ
ร้องไปแล้ว
ร้องตอนสี่ทุ่มเหรอ
ใช่เขามีจุดเทียน
อ๋อ เพราะว่าเห็นเขาประกาศว่า
ที่เขาถ่ายเขาถ่ายไปตอนกลางวัน
เออถ่ายตอนกลางวันแล้ว อ๋อแล้วก็ร้องตอนสี่ทุ่มอีกรอบหนึ่ง